สวัสดีพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ <laughs> ปีไหนๆก็ทำนาคือเก่า ปีใหม่ปีเก่าเห็ดนาอยู่เมิดปีพี่น้อง แบกขาด ไล่น้ำไล่ทาหน้าปังได้จ้ะพี่น้องนี่กำลังว่านได้มือเดียวว่าท่านได้ขึ้นดอก ปีใหม่ก็บ่ได้หยุดจังเด้อ มื้อนี้วันที่หนึ่งแม่นบ่ วันที่หนึ่งของปี พี่น้องเอ้ยชาวนาจังได้ก็เฮ็ดแต่นาเบิ่งนี่ อยู่กับไร่กับนา ปีละสองเทื่อ
เกี่ยวโง่นตาป่านี่เนาะ
เออแม่น เก็บไว้โลดมื้อนั้นนะเอาเฮามาถิ่มไว้นี่เฮาหาว่าซั่น เอามาแล้วบ่มีผู้นั้นนะ
โอ้มันกลับมาได้หรอก
ไม่อันนั้นก็พุ่นแหมเฮาไปเท่าอยู่ในน้ำพุ่นแหม
เอากันกลับเอา
ขนาดเอ่อคนบ้านนั่นแหม เฮาไปเท่าเอาอยู่พุ่นแหมใหม่เฮาบ่ขึ้นแล้ว <laughs> เอาไปไว้ใส่ตักป่า บรรยากาศพี่น้องเฮ็ดหน้าปังปีใหม่ตอนรับปีใหม่ <laughs> เละเลยนี่ยายแตงยายแตง นั่นน่ะผู้สูบ
ส่งน้ำมาใส่
เออเนาะ น้ำมันเข้าได้อยู่ติคือน้ำไหลแท้
น้ำที่น้ำบกเลย
น้ำมาแต่ไสอุ้ยน้ำเข้าหน้าข่อยแล้วตัวนั้นน่ะ
บกมันแล้วเริ่มมึงนี่เอาทางโน้
เออคือจังสูบบก
ใส่
ฝนก็บ่ตก ฝนก็บ่ตกทางนี้ก็โกนแล้ว น้ำจังได๋มันหลายแท้
ไหลไป
มันมาแต่พุ่นบ่ ข่อยว่ามันมาแต่ทางพุ่นเหรอละคอง
แค่บ่นี่ล่ะ
ยังแพ้ก็ซึมเข้าจ้ะ
บกแล้วเอ๊ะ
ว้าน้ำไอ้เขาหน้าข่อยหลายแท้เขาข่อยสิขึ้นมั้ยเนี่ย อืม เครื่องสูบน้ำก็เอาไปทงพุ่นแล้ว ฮะ เริ่มขึ้นไปพญามันพญามา มาเบิ่งเขาพี่น้องว่าได้สี่หามือแล้ว วันที่หนึ่งนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคน ปีใหม่ปีเก้าเฮ็ดหน้าอยู่เมื่อปีจ้ะ โอ้เริ่มขึ้นแล้วตัวเนี่ย เขียวหน่อยๆแล้ว เบิ่งบ่ดีจะบ่เห็น <laughs> เฮ็ดหน้าปังจ้ะพี่น้อง เขาเริ่มแตกแล้ว เฮ็ดได้อันนี้ว่านได้สี่มือ อันนั้นว่านได้จักมือแล้วพ่อใหญ่แม่ <laughs> สามมือว่าท่านขึ้น อันนี้เขาก็ว่านหมู่ว่านจ้ะปีใหม่ก็บ่ได้หยุดได้พี่น้องชาวนาหุ่นเยแตง บรรยากาศ วันปีใหม่ สูบน้ำออกจากเขาเขาถ้าน้ำมันจะบ่ขึ้นพี่น้องมันจะเน่า เขาบ่ทันได้แตก เขาว่านใหม่ๆเขาบ่ทันแตกน้ำขังแล้วเขาจะบ่ขึ้น เป็นตาขึ้นบ่
ว่า
มันข่อยก็จักสิหนาส่ำใดเดะนี่
แต่มันสิจังไดเราโอ้ก็บ่แตกนี่มันต้องถึงมาวัน
แต่ อันนั้นว่านไปซั่น
ฮะ
เขาบอกตรงว่านไป
บ่
ป๊าดขายหยัง เอ้า เฮาบ่ได้เอาแนวมาจับมันสิจับได้ติ ถุงปุ๋ยติ จับปลาแหน่พุ่นนะโอ้เฮาบ่ลงเด้อ พี่น้องไปเอาถุงปุ๋ยมาใส่ปลากัน <laughs> บ่ได้เอาแนวจับปลามาเนาะ เฮาก็ลืมคิดไป ลงมาทงจ้ะบรรยากาศทุ่งนาตอนนี้ยังไม่มีข้าวพี่น้องเขายังบ่ทันได้ เกิด เพิ่งจะว่านกันเขาหน้าปังจ้ะ บรรยากาศดีดี ปลากระจุบตับตุบตับอยู่หุ่นหลายคัก บ่ทันติ เอาพี่น้องจับปลา ทำนาก็ไม่อดปลานี่ปลากิน
เอาไปวัดก็มีแต่ต้มปลา
ไปวัดก็มีแต่ต้มปลาติมื้อเช้าไปเฮ็ดบุญมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมื้อคืนก็ไปสวดมนต์ข้ามคืนมื้อเช้าก็ไปเฮ็ดบุญวัดมาแล้วไปใส่บาตร ใส่บาตรแล้วก็พากันลงมาไหนให้มาหน้านี่ชีวิตชาวนา อยู่อย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติ ไม่ใช่นั่งที่นั่น อ่าได้ปลาแล้วตัวใหญ่ลงสางแล้วว่าซั่น ได้ปลาคอน้อย <laughs> ว่าไรน้ำบอกให้เฒ่าปื้อเฒ่าปื้อสิเบิ่งได้บ่เดี๋ยวนี้นี่เด้อเอาเงินค่าจ้างมาเด้อยายแต่งไรน้ำให้เด้อเฒ่าปื้อ
สารเนี่ยลูก
เออ เพื่อผู้ไรน้ำให้หน้าทงบักใหญ่บ่อยู่แม่หนีไปกรุงเทพ ได้ปลาหน่อยตัวนึงแล้ว นี่แหละอาหารของคนเฮ็ดนา
บ้านบ้าน
ชีวิตบ้านๆบ่อึดบ่อึดแต่แนวกิน
มันก็ที่นี่แหละตะวันกินบ่แซ่บ
<laughs> บ่อึดก็บ่อยากหยังว่าเนาะ มันกินหลายมันก็บ่อยากแต่มันบ่อึด โอ้ยเป็นไงหนึ่งกำลังลงมาต้องแต่งต้องแต่งลงมาแล้ว พุ่นน่ะก็สิไล่แล้วเด้พี่น้องอยู่เมิดมือนี่ล่ะ
อืมน้ำ
คือบ่ขวดหันลงมาโลดยาย
ว่าไป
นี่นี่นี่ โอ้ยนี่นี่ซองมัน
หมดนี้ก็ได้ไป
ไล่น้ำออกจากเขาพี่น้อง เขาบ่ขึ้นถ้ามีน้ำ เอาไว้นี่สิออกบ่ปลาบ่ออกดอกเนาะ
เอาลงไว้นี่
ใส่ หาเท่ใดจับมาใส่ไปต้ม ไปต้มไปป่นไปแจ่ว ชีวิตไทบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้องมีความสุขอยู่ อยากกินก็ได้กิน อยากนอนก็ได้นอนบ่คือเฮาเป็นลูกจ้างเพิ่นนี่เนาะ เป็นลูกจ้างเพิ่นง่วงก็บ่ได้นอน หิวก็บ่ได้กินตรงเวลา เป็นแม่ยายนางคือหยังแม่ยายหลิเด่นเนาะ
แม่แม่นี่แม่โอ้แม่แม่เงา
เอาติ <laughs> คือหยังท่านั้นซั่นดอกเบิ่งบ่ออก